สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกพุดซ้อนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกพุดซ้อนของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นด้านข้างค่ะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นลายทองนะคะ เป็นสีขาวเบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นข้างบนให้เป็นปลายแหลม แล้วก็รวบริบบิ้นให้เป็นลักษณะนี้ ตรงนี้เป็นลายเราก็หันด้านที่ไม่เป็นลายนะคะ แล้วพับลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น และเอาด้านสั้นไว้ด้านหน้านะคะ ใช้เส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ เราก็จะนำมาลอดเส้นที่หนึ่งนะคะ จะลอดทางซ้ายมือ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กางริบบิ้นแบบนี้ เอานิ้วล้วงเข้าไปข้างในค่ะ แล้วหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะหยิบเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ ทางขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบน แล้วก็เส้นซ้ายมือค่ะ เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ เวลาเราดึง ดึงให้กระชับแล้วก็พับตรงมุมๆนี้ด้วยค่ะ ต่อจากนั้นจะหันริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เป็นการเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะพอทำครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนเส้นแรกนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ จากนั้นตรงนี้เราจะม้วนเข้ามาเป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเอาปลายริบบิ้นสอดเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ หรือช่องขวามือของเขา ทีนี้เราก็ดึงนะคะ จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิม เส้นที่สองนะคะ พับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ หมุนริบบิ้นให้มาในลักษณะนี้ แล้วก็เสียบปลายไว้ด้านข้าง เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อความสวยงาม ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเกสรด้านในกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือคือเส้นนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นนี้มา แล้วจะบิดริบบิ้นไปทางซ้ายมือค่ะ นี่นะคะ บิดไปซ้ายมือแล้ววนกลับมา แค่นี้นะคะ ทีนี้เอานิ้วชี้ค่ะกดไว้ก่อน นิ้วโป้งจับเอาไว้ แล้วก็เอาปลายนะคะ เสียบเข้ากับช่องตรงนี้เลย คือช่องข้างๆของเขานะคะ ปลายก็จะมาออกด้านหลังนี้ ทีนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ เพราะว่าปลายนี้อาจจะเข้าไปอยู่ในกลีบ นะคะ ดึงมาก็จะเป็นลักษณะ ที่เขาจะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดตอนที่ทำเสร็จทั้งสี่ด้านก็ได้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ บิดไปด้านหลังนะคะ บิดแบบนี้นะคะ ไปให้เป็นทรงแหลมแบบนี้ จากนั้นเอานิ้วกดเอาไว้ค่ะ เราใช้ปลายนะคะ เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ เราก็มาจัดค่ะให้ตรงเกลียวนะคะ ที่เป็นมุมเกลียวๆตัวนี้ ให้เขายกขึ้นมาข้างบนค่ะ ทั้งสี่อันเลย แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านข้างกันอีกค่ะ นี่นะคะ ให้เกสรของเขาเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ทำกลีบกันเลยค่ะ จะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นให้เป็นเกลียวค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านหน้า นี่นะคะ คือหลังของเกสรค่ะ ทีนี้ก็ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ประคองไปด้วย ดึงค่ะ และประคองตรงนี้นะคะ ให้เขาเสียบเข้าไปข้างใน นี่ค่ะ ให้เสียบเข้าไปข้างในของกลีบด้านนอกนะคะ ให้เขาซ้อนๆกัน ต่อไปนะคะ เส้นที่สอง เหมือนเดิมค่ะ ม้วนเป็นเกลียวค่ะ ไม่ใช่ด้านนี้นะคะ ต้องม้วนเป็นเกลียวด้านนี้ค่ะ แล้วก็เสียบปลายในช่องถัดไปนะคะ ซึ่งเป็นช่องข้างหลังของเกสร แล้วก็เวลาทำก็ประคองตรงกลีบไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบค่ะ แล้วก็เกสรด้านในด้วย เกสรให้ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลีบด้านนอกก็ให้เขาบานออกค่ะ พอสวยงามแล้วเราก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนเกินออกให้หมด ถ้าเกิดว่าใครทำแบบว่าคล่องแล้วนะคะ เราสามารถลดตัวริบบิ้นลงได้ค่ะ กลีบของเขาก็จะเป็นลักษณะซ้อนๆกันนะคะ แล้วก็เป็นคลื่นหรือเป็นหยักๆอะค่ะ เราก็จัดให้สวยงามได้ค่ะ พุดซ้อนนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกพุดซ้อนของเรา